หลังน้ำลดเกิดอะไรขึ้นกับบ้าน
คราบดินโคลนคราบน้ำมัน นั่นเชื้อรา มองไปทางไหนก็อี
หลังน้ำลดสิ่งที่เหลืออยู่คือ กองทัพคราบทั้งสกปรกทั้งเหม็นและเชื้อแบคทีเรีย เมื่อมันมาสุมหัวอยู่บ้านเรา เราต้องรีบไล่มันให้เร็วที่สุด ไม่งั้นคราบที่ทิ้งไว้นานจะยิ่งขจัดยาก โดยเฉพาะเชื้อแบคทีเรียที่นำมาซึ่งโรคร้าย เช่น ไทฟอยด์และท้องร่วง หรือเชื้อราที่แพร่กระจายอย่างรวดเร็ว ยิ่งปล่อยนานไม่เกิน 48 ชั่วโมง ยิ่งแพร่กระจายถึงขีดสุด จากที่เคยทำความสะอาด 2-3 รอบ อาจกลายเป็น 10 รอบ หรือติดพื้นผนังจนไม่ออกเลย
หา ไม่ต้องรอ ยิ่งนานยิ่งต้องทำให้ถูกวิธี เลือกผลิตภัณฑ์ที่ช่วยคุณได้ตรงจุด จัดการซะ กู้ชีวิตบ้าน กู้รอยยิ้ม